รายการนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง เรื่องเล่าอาจไม่ใช่ข้อเท็จจริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เรื่องเล่าฟังเพลิน วันนี้เสนอเรื่อง จริงหรือไม่ กัมพูชาเคยเจริญกว่าไทย คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนถึงพูดว่ากัมพูชาในอดีตนั้นเคยรุ่งเรืองมากกว่าไทย วลีไข่มุกแห่งเอเชียถูกใช้เรียกพนมเปญในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 แต่ความจริงแล้วภาพนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องราวทั้งในด้านเมืองใหญ่ วัฒนธรรม และเศรษฐกิจ การเปรียบเทียบกับไทยในยุคนั้นจะช่วยให้เราเข้าใจว่ากัมพูชาเจริญรุ่งเรืองอย่างไร และทำไมไทยยังสามารถคงอำนาจและพัฒนาต่อเนื่องได้ ย้อนกลับไปช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ครับ กัมพูชาอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศส อาณานิคมฝรั่งเศสเน้นการสร้างเมืองใหญ่เพื่อแสดงอำนาจและความทันสมัย เมืองพนมเปญจึงได้รับการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ถนนหนทางถูกสร้างให้ตรงและกว้าง ระบบไฟฟ้าและน้ำประปาถูกนำมาใช้ในย่านธุรกิจและย่านที่อยู่อาศัยของเจ้าหน้าที่ฝรั่งเศส สถาปัตยกรรมผสมผสานระหว่างยุโรปและขแมร์ปรากฏให้เห็นในวัด วัง และอาคารราชการ ทำให้เมืองใหญ่เต็มไปด้วยความทันสมัยในสายตาของชาวยุโรปและนักท่องเที่ยวที่มาเยือน แม้เมืองใหญ่จะเจริญรุ่งเรือง แต่ชนบทของกัมพูชายังคงยากจน และเข้าถึงระบบสาธารณูปโภคได้น้อย เกษตรกรส่วนใหญ่ยังใช้วิธีเพาะปลูกแบบดั้งเดิม ข้าวและไม้สักเป็นสินค้าส่งออกสำคัญ แต่รายได้ส่วนใหญ่ไม่ได้กระจายสู่ชนบท การพัฒนาจึงเกิดขึ้นแบบเฉพาะเมือง ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำอย่างชัดเจน ในขณะเดียวกัน ไทยในสมัยรัชกาลที่ 5 ถึงรัชกาลที่ 6 แม้ไม่ได้ตกอยู่ใต้การปกครองของชาติตะวันตก แต่ก้าวหน้าทางระบบราชการ และโครงสร้างพื้นฐานอย่างต่อเนื่อง รัฐบาลไทยลงทุนสร้างถนนและทางรถไฟเชื่อมเมืองใหญ่กับชนบท การศึกษาแบบตะวันตกเริ่มเข้ามา โรงเรียนและโรงพยาบาลกระจายมากขึ้น ทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการพื้นฐานได้ง่ายกว่า การบริหารแบบไทยแม้ไม่ทันสมัยเท่าฝรั่งเศสในบางด้าน แต่ก็มีความยั่งยืนและเข้าถึงประชาชนทุกชั้น ด้านเศรษฐกิจ กัมพูชาพึ่งพาการส่งออกข้าว ไม้สัก และสินค้าโภคภัณฑ์ สภาพสังคมเกษตรกรรมยังคงครอบงำชีวิตผู้คน ในขณะที่ไทยสร้างระบบการค้าและธนาคาร สร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจและโอกาสทางธุรกิจมากกว่า ความแตกต่างนี้สะท้อนถึงการพัฒนาเชิงโครงสร้าง ไทยสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ขณะที่กัมพูชาเน้นการสร้างภาพลักษณ์เมืองใหญ่ เรื่องการศึกษาและสาธารณสุข กัมพูชาเริ่มพัฒนาโรงเรียนภาษาฝรั่งเศสและโรงพยาบาลในเมืองใหญ่ แต่ชนบทก็เข้าถึงได้ยาก การรักษาพยาบาลและการศึกษาในชนบทยังขาดแคลน ส่วนไทยลงทุนในโรงเรียนและโรงพยาบาลกระจายถึงจังหวัดเล็กๆ ทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงได้มากกว่า วัฒนธรรมและศิลปกรรม ก็เป็นอีกมิติที่สะท้อนความแตกต่าง กัมพูชาผสมผสานยุโรปขแมร์ในอาคาร บ้าน วัด และงานศิลปกรรมสาธารณะ ในขณะที่ไทยยังคงรักษาศิลปกรรมและวัฒนธรรมดั้งเดิม ทั้งจิตรกรรมฝาผนัง งานปั้น และสถาปัตยกรรมอย่างมั่นคง ภาพรวมก็คือ กัมพูชาในยุคนั้นอาจดูเจริญรุ่งเรืองในสายตาฝรั่งและนักท่องเที่ยว แต่ความเจริญจะกระจุกตัวเฉพาะเมืองใหญ่ ชนบทยังยากจนและเข้าถึงบริการน้อย ในขณะที่ไทยแม้ไม่หรูหราเท่ากัมพูชาในสายตาฝรั่ง แต่พัฒนาระบบบริหาร โครงสร้างพื้นฐาน และบริการพื้นฐานแบบต่อเนื่อง ทำให้ประชาชนเข้าถึงได้จริง และสามารถสร้างความเจริญอย่างยั่งยืน ลองนึกภาพดูครับ ถนนกว้างในพนมเปญสว่างด้วยไฟฟ้า และผู้คนแต่งกายทันสมัย เด็กเรียนภาษาฝรั่งเศส แต่แค่ 50 กิโลเมตรนอกเขตเมือง ชาวนาในนาข้าวยังใช้ควายไถนาและพักในกระท่อมดิน ความแตกต่างนี้ชัดเจนจนทำให้คนรุ่นใหม่ของกัมพูชาเห็นว่า การพัฒนาคือเรื่องของโครงสร้างและการกระจาย ไม่ใช่เพียงภาพสวยของเมืองใหญ่ครับ มุมมองต่ออนาคตของทั้งสองประเทศก็แตกต่างกันครับ ไทยมีพื้นฐานเอกราชและระบบบริหารที่เข้มแข็ง สามารถต่อยอดโครงสร้างพื้นฐานและการพัฒนาประเทศได้อย่างต่อเนื่อง ส่วนกัมพูชา แม้เมืองใหญ่จะรุ่งโรจน์แต่ความเหลื่อมล้ำและการขึ้นอยู่กับอำนาจต่างชาติทำให้การพัฒนาช้าและไม่สม่ำเสมอ สรุปแล้วก็คือภาพลักษณ์ไข่มุกแห่งเอเชียเป็นเพียงแค่ด้านหนึ่งของความจริง ประวัติศาสตร์สอนให้เรารู้ว่าการพัฒนาที่แท้จริงต้องมีทั้งเอกราช ความเข้มแข็งด้านการบริหาร และการกระจายความเจริญไปสู่ประชาชนทุกคนครับ ท้ายที่สุดก็คือการเปรียบเทียบไทยกับกัมพูชาในยุคนี้ ช่วยให้เราเรียนรู้ว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนต้องมองภาพรวมทั้งประเทศครับ ไม่ใช่แค่เมืองใหญ่ หรือชื่อเสียงที่ได้จากสายตาชาวต่างชาติครับ เรื่องเล่าฟังเพลิน ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง พบกันได้ใหม่ในเรื่องถัดไป สวัสดีครับ